เจ้าพร้อมไปข้อยสิซักให้เบิ่งเลยนี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ววะ
ถามมึงไปถาม
เอาเอาเอามา พร้อมเลยเด้อเอาเอาเอา เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว โอ้บรรยากาศดีแท้ว่ามื้อนี้ เอ้ยลมบอยๆเว้ย
เฮ้ย ฮ้อนเว้ย โอ้ย ลมพัดลอย
โอ้ ย นอนเว้นจักบาทกันนะ
เป้าอุดรตัวน่ะ เฮ้ยฮ้อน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 เป้าอุดร
อิหยังล่ะ
มีเรื่องให้ซอย
มีเรื่องหยัง ถ้าบ่อันนั้นก็บ่มาหาเฮาเนาะเรื่องลำบากลำหยังนี่โอ้ยเจ้านี่เนาะ
เจ้าซักเว้าเป็นบ่
ซักเว้า เจ้าคือเว้าจังซั่นเลยนี่
เอ้า
เป็นแม่ยามีหญิงโอ้ย เจ้าคือกล้าเว้าคำนี้ โอ้ยตายตายตายคนได้ยินบ่ล่ะ
มันสิเป็นหยังเดี๋ยวนี้ซักเว้าซื่อๆแหม
ก็นั่นล่ะ บ่ดีเจ้าเว้าทั่วที่ทั่วแดนนี่ เขาได้ยินมาอันโอ้ย
ผู้ใดเขาก็ซักกันนั่นล่ะ
มันก็แม่นเฮาผู้ชายมันก็ซักอยู่แล้วล่ะ มันซักอยู่แล้วล่ะผู้ชายนั่นน่ะ
เจ้าบ่ต้องอายดอก
ก็อายแล้วเนาะ
ซักให้เบิ่งแหน่
โอ้ย เจ้าเว้าแปลกๆเนาะ เจ้าเห็นเฮาง่ายปานนั้นติเดี๋ยวนี้
มันก็ง่ายว่าทะละซักเว้าซื่อๆแหม
เอ้า ง่ายว่าซั่นโอ้ยเจ้าก็ได้
ไปแน่ซวยข่อยแน่ข่อยอยากเห็น ไปซักเว้าให้เบิ่งแหน่
เจ้าก็เป็นคนแบบ เจ้าคือเป็นคนแนวนี้วะ
เฮ็ดให้ข่อยเบิ่งแหน่บ่ต้องอายเจ้าก็บ่ต้องอายข่อยดอก
เจ้ามาแนวใดนี่
ไปซักเว้าให้ข่อยแหน่
เจ้าอยากปานนั้นติเดี๋ยวนี้
ก็อยากกันแล้วเนาะ ทาบักโดนแล้วจนฮ้อนเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย บ่มีไผตัว มันบ่มีไผตัวอยู่นี่
สิมีไผมีเจ้าผู้เดียวนี่ล่ะข่อยย่างมาแต่ไปหน้าข่อยเห็นเจ้าผู้เดียวนอนอยู่นี่
ถ้าจันเจ้าเจ้าอยากบ่อยากบ่
ก็นั่นเร็วก็อยากกันแล้ว
ข้อยสิเฮ็ดให้เจ้าเห็นผู้เดียวเด้อ
เอ้ยเอ็ดหลายคนก็ได้
เฮ้ยหลายคนเฮาอาย เจ้าผู้เดียวหั่นล่ะ
บ่ต้องอายดอกบ่าวอุดรฉันบอกซื่อๆแหม
เอออยู่ไสล่ะ
ข่อยไปถ่ายเจ้าอยู่ไปหน้าเด้อ
เออเออ
ไปหน้านี่แหมไปหน้าพ่อใหญ่หมานแหม
เอาเอาเอาเออเออเออไปถ่าเด้อไปไปถ่าเด้อถ่าไปหน้าติ
มันค่อยมี แม่นไปหน้าพ่อใหญ่หมานน่ะแหมที่มีโพนอยู่นั่นน่ะ
เออพอดีเลย
ข้างโพนเลย
บ่มีไผ
พอพอดีเลยข่อยข่อยยืมสารเจ้าได้บ่เนี่ย
เออดีคือกันมันจังมันยังบ่คาย
แม่นอยู่
เออ
ข่อยสินั่งเบิ่งคักๆกันนะ
เออไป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 
ยืมเด้อซั่นน่ะ
เออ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 
ข่อยไปถ่ายอยู่ไปหน้าพ่อใหญ่หมานเด้อ
ไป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 
มีโพนนั่นเด้อ
เออเออเดี๋ยวเฮาเตรียมตัวก่อน
ก็สิได้เตรียมตัวคัก
เออไปโลดไปโลดมันผู้ชายเขาหูดี
เออ บ่
ไปไปไป
ท่าท่าได้ซั่นน่ะ
เฮ้ยเพิ่นนี่ ให้ซักเว้า คือได้จังไดวะมันก็หวานตัวมือนี่โอ้ย
นี่ละหน้าพญามารพอดีอุ้ยวิวดีวิวดี เอ้ยปูสัตว์ถาบ้าอุดรก่อนอืออือ เฮ้ยอือ อืออือโอ้ย ยันคายโอ้ยอือ ใส่น้อนานมาเห็นเนาะบัดนี้เนาะ เฮ้ย นัดบ่เป็นนัดซะเนาะพระอุดรเนาะ อืมเฮ้ยแต่มันนานมา
อ้าว
เอ้าเจ้าคือมาทางนี้บัดนี้
เอาของวัดพุ่นน่ะตีนธงพุ่นเนาะเจ้าคือมาอยู่กลางธงบัดนี้
เอาก็หน้าพญามารอยู่นี่แหม่กลางหน้าพญามาร
เฮาไปถ่าอยู่โพ้นหมดแล้ว
บ่ ข่อยมาข่อยปูสาดทาแล้วนี่
โอ้ยเจ้าขี้กระลืนขนาดเนาะมาถ่ายมันคือ
โอ้ย
โอ้ย
เป็นไงลมดีขึ้นไวๆเลย
มันก็ดีแล้วมันคือเปลี่ยนเถอะล่ะ
ที่ไอ้ยังสักโอ้ซื่อๆแล้วอุดรแล้วเร็วข่อยอยากฟัง
วาย จะอายตัวเนาะเจ้าก็ได้ผู้ชายมันมันอายดิ มันอาย
สิไอ้อีหยัง
วายอายตัวเนาะ
เห็นจักสีละให้เป็นแต่ชักโบกคัก อากาศดีคือจักสีน่ะ
เออถ้าสันบ่มีไผก็เอาพร้อมแล้วบ่ เอาเด้อ
ฮะ
เอาเด้อเอา
พร้อมบ่
เออเอาเด้อเอาเจ้าพร้อมไปข้อยสิซักให้เบิ่งเลยนี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ววะ
ถามเบิ่งไปถามเบิ่งแล้ว
เอาเอาเอามา พร้อมเลยเด้อเอาเอาเอา เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
บ่แม่นแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวหนแม่นแบบนี้
เอาแบบไหนซะนะ
โอ้ยเบาด่วน ชักเบ้าได้ไหมชักเบ้ามันเป็นสัก
ก็นี่เด้ซักเว้านี่
มันเป็นสักแนวนี้โอ้ยเจ้าบ่ายผีไอเปียดแถวนี้บ่ดโอ้ยเออ
เอาเจ้าอะไรสิบ่อายผีอายเปรตเอิ้นเฮามานั่น
โอ้ ยมันเป็นสักแนวนี้อุ้ยฝ่าเจ้าพุทธิว่าพาหัวเจ้าเธอบ่ละอือกลางวันแสกๆแต่ที่มาสักอยู่นี่โอ้ย
โอ้ย เจ้าต้องบอกเฮา
เอ้า มันเป็นสักเบ้าอันนี้โอ้
ซักเว้าหยังซะน่ะ
ย ความคิดเจ้านี่น่ะโอ้ยมันมีแต่แนวเดียวเองเนาะมันมีแต่แนว เนาะเจ้านี่เนาะ
เอาอีหยัง
มันไม่สักว่าแบบนั้นนี่
อีหยัง
นี่ว่าวควายนั่นน่ะ
เอาจักแล้วเนาะ
โอ้ยมันตกเออ โอ้ยเออนี่นี่นี่
โอ
ข่อย้เตรียมไว้นี่ข่อยเอ็ดบ่เป็นเนี่ย
ย ติ
ข่อยเล่นหมดมือแล้วข่อยจนข่อยเมื่อย
เป็นหยังสิแล่นบ่เป็นก็ได้
ข่อยเล่นหมดมือนี่มึงดูนี่โอ้ย เดี๋ยวนี่น่ะ
จังได
อี อี
โอ้ยมามามา สิแล่นให้เบิ่งมานี่มานี่โอ้ย
ตำตำตำ เอ็ดจังไดล่ะ
เจ้าก็จะแม่นให้ข่อยคิดหลายเนาะเจ้าเนาะ ไม่จับไว้จับไว้สิแล่นให้เบิ่งนี่
สมองคิดแต่แนวเดียวเนาะ
มานี่มานี่
จังไดล่ะ เอามันคือสิได้เลย
จับไว้ จับไว้จับไว้
จับไว้
จับทางหนึ่งนั่นน่ะ
จับทางไหนล่ะมันมีหลายทางมันมีหลายทาง
ข้างหลังข้างหลัง
จับจับหัวหรือจับหางมัน
จับหัวมึงสิแล่น
จับตัวใดมัน
บ้านนี้ เจ้าก็ปล่อยตัวเฮาพร้อม
เอาปล่อย
เดี๋ยว
ก็บอกปล่อยแหม
เฮาดึงตึงๆก่อน เอา
เออ
โอ้ยบอกว่าแล่นวาวแล่นวาวสันดอก
เอากระซักเว้าเนาะ
แล่นวาวเขาเอิ้นนั่นน่ะ
ข่อยเอิ้นบ้านข่อยเอิ้นซักเว้าเนาะ
บ้านเขาเอิ้นแล่นวาว
ยบ่าวอุดรนี่เว้าบ่รู้เรื่องเว้ย
มามามา เอาเอาหนึ่งสอง
เอาอีกอีกเอาเอา
ปล่อย เอาแล้วเรานี่มาแค่นี้ก็แล้วมา
กันแล้วเลยบ่
เออมาปล่อย
เอา แล้วแล้วไม่ได้ไหม
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาเว้ยก็บ่บอกเนาะก็บอกก็ปล่อยให้โยนบ่หรือ
โยนเลย
อ่ะเพ่
ห้าสี่สามมา
โอ
เออสิไหนแม่นี่เห็นบ่
เอ๊ะ
เออแล้ว
เอ๊ะ จะคือเอ็ดเป็นจะคือเอ็ดเป็นเอ้ยชักเบาเป็นแท้ โอ้ เก่งแท้เก่งแท้บ่าวอุดร